วันนี้นะคะแต่จะมาแชร์ 6 ชื่อเรียกประเทศในเอเชียนะคะที่แทบไม่ต้องท่องจำก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแต่จะมาแชร์ 6 ชื่อเรียกประเทศในทวีปเอเชียของเรานะคะ ซึ่งเป็น 6 ประเทศที่ง่ายมากสำหรับคนไทยนะคะ เพราะว่า ญี่ปุ่นก็ใช้คำทับศัพท์เหมือนกันค่ะ แล้วก็ 6 ประเทศที่จะแชร์ในวันนี้นะคะ เป็น 6 ประเทศที่ออกเสียงง่ายนะคะ แค่เราปรับเล็กๆน้อยๆนะให้เป็นสำเนียงภาษาญี่ปุ่น เราก็จะจำคำศัพท์เหล่านั้นได้แล้วค่ะ ไปเริ่มที่ประเทศที่ 1 ประเทศแรกค่ะ ก็คือประเทศไทยนั่นเองค่ะสำหรับประเทศไทยนะง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเรียกประเทศไทยว่าอะไรนะคะ ประเทศไทยเมืองไทยสยามไทยแลนด์นะคะ แต่ในภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกเราแค่เสียงเดียวนะคะ ก็คือเขาเรียกเราว่าไทย ไทย แค่นี้เองค่ะ แค่ปรับเสียงนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะได้คำศัพท์ 1 คำนะคะ ที่แปลว่าประเทศไทยนะคะ มาทบทวนการออกเสียงอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ประเทศไทยในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่า ไทย ไทย ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จริงๆมันมี2เสียงนะคะ ก็คือเสียงทะกับเสียงอินะคะทะอิทะอิทะอินะคะ กลายเป็นไทย ไทยแบบนี้นะคะ ไปต่อที่ประเทศที่2ค่ะ ประเทศนี้ก็ไม่ยากนะคะ ก็คือประเทศไต้หวันนะคะสำหรับประเทศไต้หวันนะคะ เสียงในภาษาญี่ปุ่นจะออกต่างจากบ้านเรานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราจำทริคเล็กๆน้อยๆเราก็จะได้คำศัพท์คำนี้ค่ะ ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงประเทศไต้หวันว่าไต้หวัน ไต้หวัน สังเกตข้อแตกต่างระหว่างภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นนะคะ ในภาษาไทยเราจะออกเสียงตอเต่าเนาะ ใต้ใต้แต่ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงเป็นไทยไทยนะคะ เป็นเสียงทอทหารแทนนะคะ แล้วก็คำว่าหวันนะคะสำหรับภาษาไทยเราจะออกเสียงเป็นเสียงสูงนะคะ ก็คือไต้หวันแล้วก็ขึ้นสูงไปเลยนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นจะต้องกดมันลงมาค่ะ ให้กลายเป็นเสียงเรียบๆนะคะ เหมือนกับคำว่าไทยนะคะ ก็จะกลายเป็นไต้หวัน ไต้หวัน แค่นี้เองค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ไปต่อที่ประเทศที่3นะคะ ประเทศที่3ก็คือประเทศพม่านะคะ แน่นอนนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นการเรียกชื่อประเทศต่างๆเนี่ย มันเรียกมาจากคำทับศัพท์เนาะ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษมายังไง ก็แปลงมาเป็นภาษาญี่ปุ่น ที่เป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ หรือว่าคำทับศัพท์นั่นเองนะคะ หมายความว่าถ้าเราจะเรียกพม่า เราต้องกลับไปดูก่อนว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกพม่าว่าอะไรนะคะสำหรับพม่านะคะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่าเมียนมาใช่ไหมคะ ซึ่งหลังๆมาเราก็เรียกประเทศพม่าว่าเมียนมาก็มีนะคะ ที่เป็นคำทับศัพท์เลยนะคะ หรือตามข่าวตามอะไรณ ปัจจุบันก็อาจจะใช้เมียนมาหรือว่าเมียนมาซะส่วนใหญ่นะคะสำหรับการออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะคำว่าเมียนมานะคะ จะออกเสียงว่า เมียนมา เมียนมา เสียงจะต่างจากภาษาไทยนิดนึงนะคะ ภาษาไทยออกเสียงเป็นเมียนมา มาเสียงพยางค์สุดท้ายเสียงสูงใช่ไหมคะ ของญี่ปุ่นปรับทุกอย่างให้เป็นระดับเดียวกันนะ เสียงจะเป็นแบบคล้ายๆ monotone นะคะ จากเมียนมานะคะเมียนมาในภาษาไทยก็จะกลายเป็นเมียนมา เมียนมา แค่นี้เองค่ะ ไปต่อที่ประเทศที่ 4 นะคะ ประเทศที่ 4 ก็คือประเทศมาเลเซียนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่า มาเลเซีย มาเลเซีย จุดสังเกตนะคะจะมี 2 จุดด้วยกันที่ไม่เหมือนภาษาไทยนะคะ จุดแรกก็คือคำว่ามาเลเซียนะคะ ตัวแรกตัวมาเราจะออกเสียงเป็นมอม้าสระอาใช่ไหมคะ แต่ในภาษาญี่ปุ่นจะเป็นเสียงสั้นนะคะ ถ้าอะไรมามาอาอาเนี่ยก็จะกลายเป็นสระอะหมดเลยนะ จากมาเป็นมะนะคะ นั่นคือจุดแรกนะคะ จุดที่ 2 ที่ต่างจากภาษาไทยก็คือคำว่าเซียในประโยคสุดท้ายนะคะ มาเลเซีย มาเลเซีย เราออกเสียงเป็นซอโซ่ใช่ไหมคะ แต่ในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงเป็นชอช้างค่ะ เพราะมันทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะคะ อันนั้นทำความเข้าใจก่อนเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่มีสระเอียนะคะ ภาษาญี่ปุ่นไม่มีสระเอีย เพราะฉะนั้นเสียงที่เขาจะถอดเพื่อให้ใกล้เคียงกับสระเอียเนี่ย มันจะเป็นเสียงอิกับอะบวกกันนะคะ เป็นอิอะอิอะนะคะ แล้วก็เสียงชอช้างเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นชิอะชิอะนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเชียเชียรวบกันก็จะกลายเป็นเชียเชียแบบนี้นะคะ สรุปนะคะพอมันต่างสองเสียงนะคะ จากในภาษาไทยเราเรียกมาเลเซียนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็จะกลายเป็นมาเลเซีย มาเลเซีย แบบนี้ค่ะ ไปต่อที่ประเทศที่ 5 นะคะ ประเทศที่ 5 นะคะ ออกเสียงง่ายมากนะคะ อินโด อินโด เดาสิคะว่าประเทศอะไร ปรูดคิดว่าน่าจะมีหลายคนเดาผิดค่ะ ไม่ใช่อินโดนีเซียแน่นอนนะคะ มันคือประเทศอินเดียนะคะ อันนี้จะแปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นไม่ได้เรียกอินเดียว่าอินเดียนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเรียกประเทศอินเดียว่าอินโด อินโด คราวนี้นะคะ แน่นอนว่ามันจะเกิดความสับสน เราก็จะต้องระมัดระวังนะคะกับภาษาไทยเนาะ เพราะว่าในภาษาไทยเวลาเราพูดอินโดอะไรประมาณนี้ เราจะหมายถึงประเทศอินโดนีเซียนะคะ ด้วยความที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเสียงมันยาวใช่ไหมคะมีตั้งหลายเสียง เราก็เลยลดทอนเสียงโดยการเรียกประเทศอินโดนีเซียแบบสั้นๆนะคะว่าอินโดอินโดแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่คำว่าอินเดียนะคะไม่ได้ออกเสียงเหมือนกันซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าคำว่าอินเดียเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงสั้นนะคะ คือออกเสียงเป็นอินโด อินโด ตัวสุดท้ายออกเสียงโดนะคะ ไม่ใช่โดนะคะ อินโด อินโด แปลว่าประเทศอินเดียนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเราสนทนากับชาวญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆคนไหนสื่อสารกับชาวญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่าหลงลืมเรียกประเทศอินโดนีเซียโดยเรียกสั้นๆว่าอินโด อินโดเฉยๆนะคะ เพราะว่าชาวญี่ปุ่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน เข้าใจว่าเป็นประเทศอินเดียได้ค่ะ ไปต่อที่ประเทศสุดท้ายนะคะ ประเทศที่ 6 นะคะ ประเทศที่เป็นประเด็นกับอินเดียเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือประเทศอินโดนีเซียนะคะสำหรับประเทศอินโดนีเซียนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าอินโดนีเซีย อินโดนีเซีย เสียงสุดท้ายนะคะจะออกเสียงเหมือนมาเลเซียเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นชอช้างเราชิอะชิอะเหมือนกันนะคะ ก็จะกลายเป็นอินโดนีเซีย อินโดนีเซีย แบบนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 6 ประเทศในเอเชียนะคะ ที่ออกเสียงไม่ยากนะคะ แค่จำ trick เล็ก ๆ น้อยๆในการออกเสียงเป็นสำเนียงภาษาญี่ปุ่น เราก็จะได้คำศัพท์เกี่ยวกับประเทศเพิ่มเติมถึง 6 ประเทศด้วยกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าแต่จะมาแนะนำประเทศอื่นๆบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย มาตาเน。